ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
อบจ.ส่งรถบรรทุก 6 ล้อฟูโซ่ ฉีดพ่นละอองน้ำ ลดค่าปริมาณฝุ่นละออง หรือ PM 2.5 ในเขตพื้นที่อำเภอเมือง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นำโดยนางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ จัดส่งเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และฝ่ายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอบจ.สมุทรปราการ พร้อมรถบรรทุก 6 ล้อฟูโซ่ 240 แรงม้า ลุยฉีดพ่นละอองน้ำลดค่าปริมาณฝุ่นละอองหรือ PM 2.5 ในเขตพื้นที่อำเภอเมือง บริเวณถนนสุขุมวิทสายเก่า ต่อเนื่องเขตคลองด่าน โดยสถานการณ์คุณภาพอากาศ มีผลกระทบต่อสุขภาพ สารมลพิษทางอากาศที่ตรวจพบเกินมาตรฐานได้แก่ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน PM 2.5 ตรวจพบค่าระหว่าง 31-60 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เกินมาตรฐาน ก๊าซโอโซน ตรวจพบค่าระหว่าง 1-123 ส่วนในพันล้านส่วน เกินมาตรฐานที่กำหนด ตำบลทรงคนอง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ สำหรับประชาชนกลุ่มเสี่ยงหมายถึงเด็กคนชราหญิงมีครรภ์และผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวในกลุ่มโรคทางเดินหายใจ โรคหัวใจและหลอดเลือด ควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งทุกประเภท หลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีมลพิษทางอากาศสูง หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองหากมีความจำเป็น หากมีอาการทางสุขภาพรุนแรงควรปรึกษาแพทย์ ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด